ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งนะครับก็คงเหลือเวลาประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับการเตรียมการนะครับในในส่วนของการลงทะเบียนในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์ นะครับ เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงตรงนะครับเราก็จะเริ่มทำการแข่งขัน ในการแข่งขันนั้นนักกีฬาสามารถเดินได้รอบบ่อนะครับนะ ในการตกปลานะครับก็สามารถที่จะยืนตกได้ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้างอันนี้ทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันก็แจ้งมาอย่างนั้นนะครับตกได้สองข้างเลย นะครับแล้วเราก็มี จุดชั่งปลานะครับสองจุดนะครับ น้ำหนักปลาก็จะถูกรายงานมาที่กองบริการนะครับเราจะใช้วอนะครับรายงานมาที่กองการตรงนี้นะครับเพื่อบันทึกผลนะครับบันทึกผลการ แข่งขันว่ามีทีมไหนคนไหนที่ได้น้ำหนักปลาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็หัวห้าหมื่นนะครับหัวห้าหมื่น เงินลงทะเบียนพันห้าร้อยบาทนะครับ หัวห้าหมื่นนะ
ฮะ
นุกๆนะ
ครับ
เดินมาเลย เดินแล้วก็ขยะ
อันนี้ทีมงานอเมซอนเดี๋ยวจะลง YouTube วันนี้จะลง YouTube
โดนโดนจอบอยู่ยังจะมาเชื่อกันเนาะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะโดนหิ้วลงน้ำป่ะไม่รู้ เคยเห็นอยู่นะเคยเห็นอยู่นะ
ตอนนี้ใครสนใจที่จะชิงนอก
ตรงนี้เท่าไหร่พี่สี่เมตรอ่ะตรงสี่เมตรอ่ะ
ใหญ่นะครับปลาใหญ่
ผมชอบดำลึก
สุดๆนะครับ ชิงนอกเป็นรางวัลพิเศษแล้วก็ลงทะเบียนคนละสองร้อยบาทนะครับก็ลงทะเบียนที่พี่ไก่ที่พี่ไก่ พี่ไก่นี่มีรางวัลเดียวใช่ไหมครับพี่ไก่ฮะ
รางวัลเดียวครับรางวัลเดียว
มีรางวัลเดียวนะครับ
เดียวเดียว
กินเต็มเลยครับ
วันนี้จะลง
สองร้อย
ยูทูบนี่น้องตะนี่น้อง
มีเท่าไหร่รับไปเลยนะครับใครที่ได้น้ำหนักสูงสุด เอาวันนี้นะครับสำหรับตาช่างนั้นนะครับก็จะเปิดหน่วยจุด ต้นยมหลังเป็นสองจุด
ร้าน
นะครับสอง
ที่บางปอเอา อุปกรณ์ตกปลามาลดราคาครับวันนี้มาลดราคา
การแจ้งมาว่าเปิดจุดนิยมสองจุดนะครับข้างหลัง แล้วก็ในการแข่งขันนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างนี้นะครับขออนุญาตที่จะนำเรียนเพื่อทำความใจกับนักกีฬาอย่างนี้นะครับว่า ในกรณีที่ น้ำหนักปลาขึ้นมานะครับและมีน้ำหนักเท่ากันนะครับคนที่ขึ้นทีหลังเป็นผู้ชนะ ชัดเจนนะครับ